สวัสดีครับ พี่น้องชาว Garpor Variety ครับ คลิปชี้เป้าวันนี้นะครับ เราก็มีรถตู้อ่ารถตู้เล็กนะมานำเสนอกันเช่นเดิมครับ วันนี้เป็น Suzuki ครับ Every นะครับ DA หกสิบสอง นะ คันนี้ก็ถือว่าเป็น อ่าอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่ว่าค่อนข้างจะสวยเลยนะครับ ตัวนี้นะ หายากครับ หาไม่ค่อยมีนะครับ ราคาก็ถือว่าถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆเนี่ย ราคาก็แพงเอาเรื่องอยู่นะครับนะ ตัวนี้อ่าเป็นรถ ที่เจ้าของนี่รื้อทำสีมาใหม่หมดแล้วนะครับ ทั้งข้างนอกข้างในนะครับ แล้วก็ชุดแต่งหน้าหลังเนี่ยคือ อมีให้พร้อมครับ พร้อม ไฟตัวนอกนะครับ ส่วนรายละเอียดเครื่องยนต์คันนี้นะครับ เหมาะมากเลยนะ ใครที่เป็น สายแคมปิ้งนะ ออกทริปท่องเที่ยวต่างๆ แล้วก็วิ่งต่างจังหวัดนะ แบบนี้คือสบายครับ เพราะว่าเขาลง เค สาม ครับ เป็นตัว หนึ่งพันสามร้อย ซีซี มานะครับนะ เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ แล้วก็พ่วงด้วยเพลาท้ายของ เค สาม นะ คือ ถ้าครบชุดของเขาเนี่ย คือรถที่วาง เค สาม เนี่ยมันจะวิ่งมากครับ หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยห้า เนี่ยวิ่งได้สบายนะครับนะ รถเล็กๆแบบนี้คือแทบเอาไม่อยู่อ่ะ พูดง่ายๆครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องพละกำลังเลยครับ เวลาออกทริปนะ ต่างจังหวัดขึ้นเขาแบบนี้สบายเลยนะครับ ก็ ลองดูแล้วกันครับ แต่ว่า เค สาม รู้สึกว่า อ่า ถ้ามาวางใน Suzuki เนี่ยมันก็จะข้ามสายพันธุ์หน่อยนะ อันนี้ผมไม่ ไม่ คือผมไม่ค่อยมีข้อมูลของ Suzuki สักเท่าไหร่นะ กรณีที่ว่าวางข้ามสายพันธุ์อะไรประมาณนี้นะ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าพูดถึงเรื่องเครื่องยนต์พละกำลังเนี่ย มันก็อาจะอยู่ในปกติแล้วจะอยู่ในไดฮัตสุครับนะ ตัว เค สาม นะ ก็ พลังเหลือเฟือครับนะ ในการใช้งานกับรถเล็กๆแบบนี้ด้วยนะ โอ้โห ออกทริปสบายเลยนะครับ ก็ลองดูนะครับ เผื่อจะถูกใจนะครับ คันนี้มีวิทยุนะครับ ฟิล์มติดใหม่ครับ เขียวใสรอบคันนะครับ โช้คคู่หน้าแต่งปรับสูงได้นะครับ สไลด์กระบอกครับ ปรับหนืดได้ สามสิบสอง ระดับนะ โอ้โห ตัวนี้แบบโหดจังเลยครับ กระจกมองข้างนี่ก็ปรับไฟฟ้านะครับ กระจก ข้างนี่ปรับไฟฟ้าได้นี่ถือว่านะ ดีเลยนะครับ อุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆนี่มีมาให้ ค่อนข้างเยอะเลยครับ เบาะคู่หน้านี่ก็หุ้มใหม่นะครับนะ หุ้มหนังใหม่ แบตเตอรี่ใหม่ครับ ราคาผู้ขายนี่ก็ตั้งไว้ที่ สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาท ก็คันนี้จากที่ดูจากรูปครับ เป็นป้ายเขียวนะ เป็นป้ายเขียว ก็ปกติแล้วก็ด้านหลังเนี่ยคือจะไม่มีเบาะนะครับ ถ้าเป็นตามกฎหมายที่กำหนดนะครับ จะไม่มีเบาะนะ แต่ว่าอันนี้ก็เขามีมาให้นะครับ มีมาให้ก็ดีกว่าไม่มีนะ แต่ว่าเวลาพี่น้องเอาไปใช้งานเนี่ยก็ต้องรู้ด้วยนะครับ ว่ารถตัวเองมันป้ายอะไรนะครับ เวลาไปตรวจจะได้ไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่าการที่มีป้ายเขียวแล้วไปยึดเบาะแบบนี้เห็นแบบนี้เขาก็ มีปัญหาได้นะปรับอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่ามันใช้รถ ไม่ถูกประเภทนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีปัญหาภายหลังนะครับอันนี้ก็ฝากไว้เป็นข้อมูลนะครับสำหรับคนที่ ใช้รถตู้เล็กนะครับแล้วก็เป็นป้ายเขียวต้องไม่มีเบาะนะครับถ้าเป็นพวกป้ายฟ้าป้ายดำเนี่ยคือมีเบาะได้นะครับก็ ต้องดูรายละเอียดพวกนี้ด้วยนะครับ บางคนนี่ซื้อป้ายดำป้ายฟ้ามานะครับแต่ว่าไม่มีเบาะนะอันนี้เวลาเราไปตรวจหรือว่าไปโอนเนี่ยมันก็จะมีปัญหานะครับเพราะว่ามันมันไม่มันไม่ตรงประเภทไงมันก็ทำไม่ได้แล้วบางคนเนี่ยคือซื้อมาแล้วมาโอนที่หลังเนี่ยมันก็จะ ลำบากนะครับเพราะว่าต้องมาหาเบาะเองจากที่เราคุยราคากันไว้แล้วว่ามันเท่านั้นเท่านี้สุดสุดท้ายแล้วคุณก็ต้องมาหาซื้อเบาะเพิ่มก็ต้องบวก เบาะเข้าไปอีกนะครับนะสำหรับคนที่ว่าไม่รู้ประเภทของป้ายนะว่ามันประมาณไหนนะอันนี้ก็เอาไว้เป็นข้อมูลนะครับจำง่ายๆครับป้ายเขียวต้องไม่มีเบาะครับถ้าป้ายฟ้าป้ายดำมีเบาะได้นะครับ อันนี้ก็เลือกให้ถูกประเภทแล้วกันนะครับส่วนจะดัดแปลงยังไงก็ว่ากันครับสำหรับรถที่ว่าเขามีเบาะมาให้นะสมมติว่าป้ายดำ มีเบาะมาให้อย่างเงี้ยคุณอยากจะ ได้พื้นหลังเรียบคุณปรับแต่งได้นะ ปรับแต่งเบาะครับให้มันพับเรียบราบไปกับพื้นอะไรประมาณนี้หรือว่าคุณอยากเป็นสายแคมปิ้งปูที่นอนทับไปข้างบนนะแต่ว่าขอให้เบาะมันเรียบ อะไรประมาณนี้มันได้ครับเพราะว่าถือว่ายังมีเบาะอยู่อะไรประมาณประมาณนี้นะครับคือมีเบาะดีกว่าไม่มีเบาะครับส่วน เวลาเราไป ตรวจสภาพเช็คสภาพอะไรก็คือให้มันรู้ไว้แค่นั้นแหละครับนะโอเคนะก็ช่องทางการติดต่อผู้ขายผมก็ทิ้งลิ้งก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปเช่นเดิมนะครับมีเบอร์โทรผู้ขายไว้ให้เรียบร้อยนะครับ นี่คันนี้ถือว่าสวยเลยครับนะอุปกรณ์ต่างๆโอเคสำหรับคลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับมีรถเข้ามาใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ รถคันนี้อยู่ชลบุรีนะครับลืมนะเบอร์โทรก็อยู่ในลิงก์เลยนะครับติดต่อได้โดยตรงครับ